เย้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมไอศครีมภาค 2 นั่นแน่วู้ฮู้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าฆาตกรไอติมเนี่ยเขาได้ลักพาตัวเด็กชายคนหนึ่งไป และเราก็ได้ช่วยมาได้อย่างหวุดหวิดเลย แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะว่าฆาตกรไอติมอยากได้วัตถุดิบที่เป็นเนื้อคนมารังสรรค์ไอติมที่แสนอร่อยของเขา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ว่าในวันนี้มันจะเกิดเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ฉันยังจำวันนั้นได้ดี วันที่ฉันได้ช่วยเจ้าอ้วนนี่มา จากวันนั้นเราก็ได้เป็นเพื่อนกัน เด็กทั้งหมู่บ้านรู้เรื่องราวพวกนี้กันหมด แต่ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเชื่อเราเลยสักคนเดียว ทำไมกันนะ คอยดูเถอะ ฉันจะเปิดโปงเจ้าฆาตกรไอติมนี่ให้ได้ โอ้โห ห้องของเราเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนะคะ และเดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ย มีการติดโบด้วย แม่ ทำไมตกแต่งห้องผมเป็นห้องคริสต์มาสอีกแล้วล่ะเนี่ย ใครๆเขาก็ทำกันละนะหัดทำตัวฟรุ้งฟริ้งบุ้งบิงบ้างสิ เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับฆาตกรไอติมอยู่นั่นแหละ น่ารำคาญจริงๆ เฮ้ย ในเมืองนี้คงไม่มีใครเชื่อใจได้ นอกจากกลุ่มแก๊งของฉันแล้วล่ะ เฮ้ย ในห้องนี้มันช่างอึดอัดจริงๆ ขอเปิดหน้าต่างรับลมหน่อยแล้วกัน นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาไอติมของฉันมา อย่ากวนสิไอติมบ้า อ้าวหวัดดีเจ กำลังจะออกไปเล่นเหรอ ฉันจะบอกว่าพวกผู้ชายอยู่ในฐานลับนะ พี่ชายฉันบอกว่าเขามีอะไรจะบอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งพูด ข้างหลังน่ะ อะไรเหรออ้า เฮ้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 เอ้ย ดันไปเห็นเรื่องไม่ดีอีกแล้วนะสิ เฮ้ไอ้เจ้าเด็กเง่เง่าเอ้ย มาเป็นวัตถุดิบให้ฉันซะดีๆ สวยแล้วไงนั่นมันน้องสาวเพื่อนของเราไม่ใช่เหรอ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะถูกจับไปเหมือนเจ้าอ้วนนั่นเลย ฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้เด็ดขาด ถ้าไม่มีเชือก เฮ้ย นี่ไง เราพอที่จะพับผ้าห่มได้ค่ะ ผ้าห่มนี้ไม่รู้ว่าจะเอาต่อตัวลงไปได้ถึงหรือเปล่า ลองดูแล้วกัน โอเค เรียบร้อย ต่อเชือกแล้ว เราต้องเอาอาวุธไปด้วยค่ะ นี่หนังกระติกสูตรพิเศษคอยดูเถอะไอ้ฆาตกรไอติม แกต้องเจอฉันงึบ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง นี่ ฉันอยู่นี่แล้วนะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย พูดได้ไงเธอแข็งอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้ฆาตกรไอติมมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอวนดูก่อนนั่นไง โอ้โห เฮ้ย เงียบๆหน่อยสิไอ้หนู ถ้าสมมติว่าเอ่ยปากพูดอีกคำเดียวละก็ ฉันจะจับแกเอาไปบดซะเลยเฮ้ยมันกำลังไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ในระหว่างที่เจ้านั่นกำลังทำตัวเงอะเงอะงะอยู่ฉันได้สังเกตเห็นแผนที่นี่ไงเจอแล้ว เราจะเอาแผนที่ขึ้นไปวางไว้บนรถนะคะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันรู้นะว่าแกจะขโมยรถฉันเหมือนครั้งที่แล้วแกนี่มันบ้าบอจริงๆเลยอย่าเข้ามานะฉันไม่กลัวแกหรอกนะแค่เครื่องยิงกระจอกกระจอกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเฮ้อทำไงดีล่ะสงสัยเราต้องรีบขึ้นไปบนรถแล้ว เอาละ ดูจากแผนที่แล้วเนี่ยมีทั้งโรงหนังโรงเก็บของไปโรงหนังก่อนแล้วกันเป็นสถานที่ใหม่ที่เราไม่เคยไป กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ ฉันไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมฉันถึงแตกต่างจากคนอื่น จริงๆผมก็ไม่ได้กินเยอะสักเท่าไหร่จนอ้วนแบบนี้ ใช่ ผมก็แค่ลองกินไอติมสูตรใหม่ของพ่อไปเท่านั้นแต่ไม่แค่ครั้งเดียว
ไอ้อ้วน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 
ทำไมผมต้องแตกต่าง เงิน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  ที่นี่เหรอเนี่ยโรงหนังในหมู่บ้าน ฉันไม่เคยมาเลยเขาบอกว่าคนที่จะมาที่นี่ได้จะต้องมีรถยนต์มาดูหนังกลางแปลงแล้วนั่นไงนี่แกแอบขโมยรถฉันมาอย่านึกว่าฉันไม่รู้นะเฮ้ยเราต้องหาที่หลบซะก่อนเจ้านั่นมันต้องเจอเราแน่เลย เป็น นี่อย่าบังได้ไหมพวกเรากำลังดูหนังอยู่แล้วหนังที่ดูนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยซอกตึกอาถรรพ์หรือยังไง เจ้าผีไอติมเนี่ยมันหายไปแล้วเอาละลองเปิดที่นี่เลยแล้วกันปึ๊บ ไม่เจออะไรเลย ต้องมีอยู่แถวนี้แน่ๆมีลูกรูบิกอยู่ แล้วก็มีม้าเอาไปทำอะไรกันล่ะเนี่ยไม่รู้เอาไปเก็บไว้ก่อนช่วยด้วยฮะน้ำแข็งละลายแล้วเหรอใช่แล้วล่ะช่วยหาอะไรมาเปิดตรงนี้ทีเข้าใจแล้วฉันจะช่วยเธอเอง แล้วนี่อะไรกันกล่องอุปกรณ์เยี่ยมได้มาแล้ว เฮ้ยต้องรีบเอาไปไว้ในรถก่อนก่อนที่เจ้าลุงนั่นน่ะมันจะขับรถหนีไปนี่คืออุปกรณ์สำคัญของเราเลย นี่ก็น่าจะเป็นคันสุดท้ายเฮ้ยเจอน้ำหอมฟรุ้งฟริ้งสุดๆแกจะเอาน้ำหอมไปทำอะไรฉีดกบกินของแกหรือไง ไม่ลองก็ไม่รู้เฟยเอาน้ำหอมมาก่อน และเดี๋ยวเราจะไปที่แมปต่อไปกันฮึบฉันมาแล้ว เราไปที่คณะละครสัตว์กันดีกว่า
เงี้เชิญครับเชิญครับ
ณคณะละครสัตว์ คณะละครสัตว์กำลังจะเปิดที่นี่แล้วนะขอให้ทุกคนมาซื้อตั๋วได้เลย เอียด จอดตรงนี้แหละ รีบลงไปดีกว่าฉันได้ยินเสียงเจ้าฆาตกรไอติมนั่นมันอยู่แถวนี้ โอ้โห แมปมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ นอกจากจะมีคณะละครสัตว์แล้วตรงนี้ก็มีบ้านคนด้วยอะ ลองขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน นี่มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ ช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อยเฮ้ย บ้านพวกนี้ร้างหมดเลยอย่าบอกนะว่าพวกเขาเนี่ยโดนเอาไปทำไอติมหมดแล้ว ไหนลองดูในตู้หน่อยเฮ้ยไม่ใช่ตู้นี่นะนี่มันคือห้องรับแขก โอ้โห คุณยายคนนี้เลี้ยงแมวอยู่นี่ก็น่าจะเป็นภาพของเจ้าของบ้านมีน้องแมวหน้าตาน่ารักเชียวเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจะมา แอบในตู้ดีกว่า นี่ออกมาเถอะนะแกก็รู้ดีนี่นะว่าชะตากรรมของแกเนี่ยยังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้วโอ้โห
เข้ามาแอบในตู้มีชุดลายดอกสุดเซ็กซี่ของคุณยาย <laughs> ไม่ไหวและจะอ้วกแตก
หาทางไปต่อดีกว่า ตรงนี้เนี่ยก็มีที่ซ่อนแอบด้วยนะคะ คุณยายซ่อนของอะไรดีๆไว้ไหม นี่ดูสามีคุณยายสิหน้าตาแบบเด็กหนุ่มมากยายกินเด็กอะเนี่ยนอกจากจะมีพวกแบบว่าตู้เตียงที่ดูอลังการแล้วคุณยายยังมีอ่างอาบน้ำที่ใหญ่โตมากๆด้วย ดีนะเนี่ยไม่มีคราบอะไรให้รู้สึกชวนอ้วก ไปเถอะ ไม่มีอะไรในบ้านคุณยายเลย เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลย อย่าบอกนะว่ามันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย วิตกจริต เปิดประตูก่อน สวยแล้วแอบเฮ้ยเฮ้ยมันจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนนะ อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้มั้ง
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
โอ้ย ฟังจากเสียงฝีเท้าน่าจะไปแล้วล่ะ ไหนดูซิว่าเราจะทำอะไรต่อได้บ้างรู้สึกว่าที่บ้านคุณยายเนี่ยจะมีชั้นดาดฟ้าด้วยฉันว่าที่นั่นเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ดีๆบางอย่างแน่เฮ้ยไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะลองขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้าดู ตรงนี้เนี่ยอ๋อ มีเสาสัญญาณเชื่อมอยู่ฮึบ เอ๊ะ เอ๊ะโอ๊ยปีนขึ้นยากเหลือเกิน ซึ่งดูจากตรงนี้แล้ว ไอ้เส้นสายไฟที่มันขึงอยู่เนี่ย มันทอดยาวออกไป จนถึงคณะละครสัตว์เลยนี่นาไม่แน่นะว่า ตรงที่มีผ้าใบขาดๆเนี่ย น่าจะพอหย่อนตูดลงไป แล้วก็หนีจากตรงนี้ได้
เฮ้ย แกจะหนีไปตรงไหนฮะ ดูสิ ฉันขึ้นมาบนผ้าใบนี่มันไม่ขาดซะหน่อย
เอาปีนไม่ได้ เขาบอกว่าจะต้องหาอะไรบางอย่างมา โอเค เจอแล้ว ยอดเยี่ยม ยูฮู นี่เฮ้ย เราเข้ามาในคณะละครสัตว์ได้ แล้วตรงนี้เนี่ยก็มีทางกั้นอยู่ด้วย โชคดีจริงๆ ที่ฉันขึ้นไปด้านบนก่อนแอบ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  เกือบไปแล้วเชียว สิ่งเดียวที่เราพอจะทำได้นะคะ นั่นก็คือดันเจ้าเครื่องนี้ออกไป เฮ้ย เยี่ยม โอ้โห มีทางจากท่อระบายน้ำลงไปข้างล่างกัน ว้าว นี่สุดเจ๋งเลยเนี่ย พอเขาอัปเดตมานะคะ มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นน่ะอย่างกับผีแม่ชีเลย ทางน้ำนี่ก็ใสสะอาด ไม่เหมือนกับเมืองไทยเลยสักนิด ฝั่งนี้เฮ้ย มีท่ออะไรด้วย ลองดูก่อน แล้วฉันก็หวังว่าเธอจะรู้สึกแบบเดียวกัน เธอชอบฉันหรือเปล่า ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ แกจะเอาฉันไปที่ไหน
โอ้อยู่นิ่งๆเถอะนะแม่หนูน้อย ที่นี่นะก็คือโรงงานผลิตไอติมของฉันเองยังไงล่ะ ส่วนผสมที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข เอาละฉันจะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ แล้วบดลงไปในไอติมแสนอร่อย
ไม่
เงี้